ทักทายครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้แอลจะไม่ล่นไหนดีนะครับเราจะมาเริ่มกันตรงตีนพระธาตุดอยสุเทพนะครับรูทนี้จะเป็นรูทระหว่าง ตีนพระธาตุดอยสุเทพนะครับขึ้นไปภูพิงประมาณ3กิโลแล้วก็จากภูพิงไปขุนช่างเคี่ยนก็ประมาณ9กิโลนะครับรวมแล้ว12กิโลไปปิก24กิโลนะครับผม ผู้ร่วมทีมของเรานะครับพี่สมชัย นะครับ สุดหล่อนะครับรูปหล่อเมียหลายนะครับ ครับแล้วก็เช่นเคยครับโค้ชเอ็กครับโค้ชเอ็กของเรานะครับผู้นำทางนะครับผู้แนะนำเส้นทางนะครับแล้วพี่เอสครับวันนี้
มารยาท
พี่เอสนะครับพี่เอสขาแรงนะครับ แล้วก็ขาบะแรงไปพูดแล้วนะครับ เมียผม <laughs> ขาบะแรงไปก่อนเลยเนาะไปเลยไปเลยไปเลยแล้วก็พี่เสือ
พนักงานต้อนรับพนักงานต้อนรับครับ
แล้วก็พี่เสือพนักงานต้อนรับของเราครับพี่เสือวันนี้จะไปด้วยกันไหมครับ
พนักงานต้อนรับ
ไปด้วยกันไหมครับ ไป ตี 5:59 หรือ 6 โมงนะครับผม เราจะขึ้นพระตำหนักภูพิงค์นะครับแหม3กิโล นาฬิกาบอกเวลาแล้วครับ1กิโล จากสภาพ ดอยที่ พันกว่า แล้วก็ อากาศ จะหอบประมาณนี้ มาบุมมา กิโลเมตรที่2ครับ กำลังจะเข้าสู่น้องบุ๋มของเราขาลากแล้วครับ มา อยากไป
พี่เบิร์ดมาดูมุมนี้ครับอันนี้คือมุมหนัง เรื่องไซอิ๋ว
ฮะ
ดู
มุม
ทะเลหมอก นะครับพร้อมกับมุมที่เรามองเห็นพระธาตุดอยสุเทพมุมสูงครับมุมที่จะเป็นมุมที่เห็นพระธาตุใกล้ที่สุด
โอ้ยสวยงามมากลงเลยครับ
อีกมุมหนึ่ง
ครับ
แบบนี้นะ
ครับ เอาเลยกระโดดเลยครับ
เห็นพระธาตุดอยสุเทพแล้วดูทะเลหมอกแล้วดูพระอาทิตย์คือมันสวยมุมนี้คือเหมือนเราดูหนังเรื่องไซอิ๋ว
สวยมากเลย หัวใจ
เจอป้ายแล้วครับ ป้ายบอกว่า พระตำหนักภูพิงค์อีก2กิโลครับ 3 กิโลครึ่งครับ มันยังสูงขึ้นเรื่อยๆ ระยะตอนนี้3 กิโล 700 เมตรครับ แหมประมาณกี่กิโลจะถึง
ถูกต้อง 3.7 เลยมั้งอ่ะ
ครับ
เนี่ยถ้าอยู่ตั้งนอกอะเขาจะเต้ากันครับแต่ถ้าเขาอยู่ในสวนนะไปคนละเรื่องคนละราวเลยในสวน
เหลืออีกประมาณ10 โล
เอาที่จะถึงตำหนักภูพิงค์นี่ก่อนแหม
10โลนิด
อ๋
กี่กิโลครับ
อถึงภูพิงนี่จากนี่เดินไปอีก500 ถึง 700 เมตร500 เมตรถึง 700 เมตรนะครับถึงแล้ว
ประมาณครึ่งกิโลถึงภูพิง
ใช่ครับ
โอเคครับ
ถึงพระตำหนักภูพิง กินนี่แค่นี้
นี่ ที่ขุนช่างเคี่ยน
โอ้โหก็เห็นคลิปนั้นแล้วแบบใจกาไข่ดาวสองแกนน่ะ
ขุนช่างเคี่ยน ขุนช่างเคี่ยน เมินแล้วมันจะลำนะมันหิวมันจะลำมาก
แป๊บเดียว เอากินก่อนกินก่อนพี่กินก่อน
มันจะลำมาก
ต้นยูคายักษ์นะครับ ท่านเคยเห็นต้นยูคายักษ์โดมวิก เพราะว่ามันจะหอมออกมาจากต้นของมันเองเนาะ
แม่ครับ
ต้นยูคายักษ์ครับ ถึงพระตำหนักภูพิงค์แล้วครับ
หัวใจ 61%
เร็ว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  โอ้โห เอ๊ะผมไม่อยากจะยุดเลยนะเนี่ย ผมไม่อยากจะยุดเลยอ่ะ
อ้าวนึกว่าถ่ายนี่
ฮะใครก็
นี่นะรุ่นมันนะครับ นี่พนักงานต้อนรับ
ฮะ
พนักงานต้อนรับ นี่ไง
เฉลี่ย 12
ฮ่า
โอ้เบียร์เป็นลังเลยเฮ้ย
2 4
กิโลเมตรที่7ครับระหว่าง พระธาตุดอยสุเทพขึ้นมาขุนช่างเคี่ยนครับ เจเรียครับพี่สมชัยครับ
ว้าว 668
ว้า
แกนะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
นี่ พี่เห็นรุ่นเหรอที่ผมวิ่งไปผ่านนกกกอ่ะ
ว้าว
แม่นะ แอดผู้ไหนที่เขาไปผู้ไหน
มานี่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 ไอ้บ้านมานี่
สุดยอดของความ อลังการคุ้มไหมครับ
ตึกไอ้เบิร์ดจำได้ว่าตึกเนี่ยเขาวิ่งใส่พุทธหัน
ครับ แม่นคุ้มไหมครับ ครับเดินทางกันต่อครับ
หมดเวลา
มุ่งตรงสู่ขุนช่างเคี่ยนนะครับ
แนวธรรมชาติลูก
แต่ค่อยๆ
ไปไปไป
ค่อยๆขับรถ ครับผม
มุ่งตรงสู่ขุนช่างเคี่ยนครับตอนนี้7 กิโลแล้วครับผม ฮะ แค่7 กิโลกันครับ เข้าสู่กิโลเมตรที่8ครับท่านผู้ชมครับ โอ้นานๆทีเจอช่วงขาลงครับ
อัตราการเต้นหัวใจ
อุ้ย
70%
ดาวนิวลงนี่เหรอครับ อ๋อนี่ขึ้นบนนะครับ อ๋อ สุนัขนำทาง
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป
ไกด์เลยเนี่ย ไกด์ขุนช่างเคี่ยน นำมาจาก หน้าพระตำหนักภูพิงค์
สุดยอด เก่งมาก โอ้โห
ครับ
อัตราการเต้นหัวใจ
สวยมากสวยมากฮะ
73%
หมอกล้วนเลยอ่ะ
8 3 22
นาฬิกาบอกกิโลเมตรที่8แล้วครับ อีก8กิโลครับ เข้าสู่กิโลเมตรที่9ครับ สุดยอดความอิด อีกไม่กี่โลจะถึงขุนช่างเคี่ยนแล้วครับ จะได้กินข้าวแล้ว
อัตราการเต้นหัวใจ 69%
เย็นนะครับเย็นมาก แต่เหงื่อออกมาก